สวัสดีค่ะ KruAura ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ โอเค วันนี้จะพาไปไหน วันนี้จะพาไปดูเขาเรียกอะไร เว็บของสมาคมพยาบาลแห่งนอร์เวย์นะคะ เรามีเว็บของสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยใช่ไหมคะ ที่เขาก็จะดูแลเราในเรื่องอะไรต่างๆ ถูกไหมคะ สำหรับคนที่เป็นพยาบาลนะคะ ทีนี้ที่นอร์เวย์ก็เหมือนกัน แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าสมาคมพยาบาลที่นี่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งมากๆเลยนะคะ เขาเป็นตัวแทนให้เราในเรื่องของการที่จะขึ้นเงินเดือนให้เราทุกปีเขา มีตัวแทนโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วเขาก็จะส่งข้อความให้เราด้วยนะคะ ว่าเราจะ streik หรือว่าออกมา streik หรือว่าทำงานตามไปตามปกติ คือเขามีข้อเสนอยื่นให้ไงคะระหว่างที่เขาไปประชุมกัน ถ้าไม่ได้ตามนี้เราก็จะออกมา streik ก็คือเราไม่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นข้อดีของการที่เราได้เป็นสมาชิกของที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ได้มาเริ่มงานเป็นพยาบาลแล้วครูก็แนะนำเลยนะคะว่าให้เป็นสมาชิกของที่นี่ เพราะถ้าหากว่าเรามีปัญหาเราก็สามารถที่จะ ขอความช่วยเหลือจากตรงนี้ได้นะคะ เพราะเขาจะมีตัวแทนอยู่ตามจังหวัดต่างๆ เยอะแยะเลยนะคะ ทั่วทั้งประเทศเลย เพราะฉะนั้นเราก็ขอความช่วยเหลือจากคนคนนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีทนายให้ด้วยนะ อย่างเช่นใครมีปัญหาเรื่องเงินเดือน ได้รับความไม่ยุติธรรมเงินเขาให้เงินเดือนเราผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็แบบว่าเหมือนเขาก็ยืนกรานว่าเขาให้ถูกอะไรเงี้ย แต่เรามั่นใจว่าเราถูกแน่นอน เราก็มาขอความช่วยเหลือจาก ตัวแทนของสมาคมพยาบาลได้นะคะ เขาก็จะดูให้เราแล้วเขาก็จะไฟท์ให้เรานะคะทีนี้เราไปดูกันดี กว่านะคะว่ามัน อยู่ตรงไหนอะไรยังไง ไปที่ Google เลยนะคะ Google นี่ครูเข้าไว้ให้แล้วนะคะ nsf.no นะคะ เข้าไปได้เลยตรงนี้เว็บของสมาคมพยาบาลแห่งนอร์เวย์นะคะ เป็นหน่วยงานที่ใหญ่มากเลย โดยส่วนมากแล้วเขาก็เป็นสมาชิกกันนะคะ แต่อันนี้ครูได้ออกมาแล้วนะคะ ครูไปเป็นอีกของยูรมูนะคะ ก็คือของ Midwife นะ ซึ่งเขาก็จะมีแบบแยกออกมาต่างหากด้วยนะคะ อย่างเช่นของคนที่เป็นดมยาก็มีหน่วยงานก็มีสมาคมต่างหากออกมา อย่างครูเป็น Midwife ใช่ไหมคะ ก็จะแยกออกมาอีกต่างหากอีกเหมือนกันนะคะ หรือว่าอย่างคนที่เป็นเขาเรียกอะไรกัน ผู้ช่วยเหลือคนไข้เขาก็จะมีเป็นแบบนี้เหมือนกันด้วยนะคะ ก็คือแยกออกมาเป็นละแต่ละสาขา หรือว่าคือแล้วแต่เราว่าเราอยากจะเป็นสมาชิกที่สมาคมไหนหน่วยงานไหน สมาคมเขาเรียกว่าเป็นสมาคมดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันจะมีค่าสมาชิกด้วยนะคะ ไม่ได้ฟรีนะ เราต้องจ่ายค่าสมาชิกทุกเดือนแล้วเราก็จะได้เป็นแบบนิตยสารมา แล้วเขาก็จะนิสเหมือนแบบอัปเดตให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเรื่องราวที่แบบน่าสนใจด้วยนะคะ ในนิตยสารที่เราจะได้มาอ่านอะไรเงี้ย เหมือนเป็นการฝึกภาษาไปด้วยในตัวถ้าได้อ่านตรงนั้นด้วยนะคะ โอเค เราเข้ามาดูในนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกันเลยค่ะ น่าจะคล้ายๆกับเมืองไทยก็จะมีในเรื่องของข้อมูลอัปเดตข้อมูลอะไรพวกนี้นะคะที่ติดต่อได้นะคะใครเป็นหัวหน้า ของสมาคมพยาบาลเดี๋ยวเราเข้าไปที่เมนูกดไปตรงที่สี ส้มๆตรงนี้นะคะเมนูนะมันไม่มีภาษาอังกฤษให้นะคะ เพราะฉะนั้นเข้าไปเลยอันนี้เขาก็จะบอกเลยว่าเป็นยังไงคนที่เป็นสมาชิกก็เข้าไปเลยนะคะตรงคำว่า Min side นะถ้าเป็นสมาชิกเข้าไปเลยตรงคำว่า Min side เขาก็จะมีบอกกันแล้วคนที่เป็น นักเรียนพยาบาลเป็นนักศึกษาพยาบาลอยู่ก็เป็นสมาชิกได้นะคะเขาก็จะมีราคา rate ที่ต่ำลงมาด้วยนะคะสำหรับนักศึกษาพยาบาล แล้วเขาก็จะมีเรื่องของนี่คำว่า lønn นี่สำคัญมากเรื่องเงิน <laughs> สำคัญมากสำหรับเรา <laughs> เขาก็จะไฟให้เราเขาก็จะบอกเราเป็นระยะเลยเขาก็จะบอกอัปเดตตารางที่ของเงินเดือนที่มันถูกต้องให้นะคะเราก็เอาไปดูเอาไปเปรียบเทียบได้นะคะก็มีหลายอย่างอย่างเช่นไอ้ตัวนี้ kurs ก็คือ ไปเขาก็จะมีเหมือนแบบว่ามีอบรมอะไรมาเขาก็จะเอามาลงแล้วเราก็จะเหมือนกับว่ามีการแบบขอทุนจากสมาคมด้วยได้นะคะว่าเราจะแบบไปอบรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของเขาอันนี้เราลองเข้ามาดู ง่ายๆเลยยกตัวอย่างเรื่องของเงินเดือนแล้วกันนะครูเข้าไปดูในเลินนะคะ เสร็จแล้วก็จะแยกไปอีกต่างหากนะคะเป็นแบบว่าสาขาต่างๆเขาเรียกอะไรแยกเป็นแบบ หน่วยงานเหรออย่างเช่นของคนออสโล kommune คนที่ทำงานในออสโลก็จะเป็นตารางเงินเดือนอีกตารางหนึ่งคนที่ทำงานเป็น kommune ตามจังหวัดต่างๆก็จะเป็นอีกของหน่วยงานหนึ่งก็จะเป็นอีกตารางหนึ่งคนที่ทำงานโรงพยาบาลก็จะเป็นอีกตารางหนึ่งอย่างนี้นะคะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเราอยู่ในส่วนไหนนะคะอย่างเช่นนะเมื่อก่อน ครูทำงานอยู่อาร์ฮุสถูกไหมคะเป็นโรงพยาบาลมันก็จะเป็น Staten นะคะครูก็เข้าไปที่คำว่า Staten นะตรงนี้นะสมมตินะคะ ตึ๊บตรงนี้นะคะรีบตรงนี้นะคำว่า Staten นี่นะคะ สมมติทำงานโรงพยาบาลนะคะเข้าไปตรงนี้นะเดี๋ยวครูจะลองเข้าไปให้ดูนะคะ เขาจะบอกอะไรมั่งล่ะ คือให้อ่านได้เยอะเข้ามาอ่านได้เลยเพราะมันก็จะมีอะไรอัปเดตให้เราเป็นความรู้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบนี้ราคาง่ายๆนะก็คือแบบนี้นะคะทุกคนก็จะได้รู้กันนะคะว่า เว็บของสมาคมพยาบาลของนอร์เวย์เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ
โอเคค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า KruAura สวัสดีค่ะ